นะคะ ต้มยำปลาหมึกน้ำใสค่ะ ตอนนี้เราสับหมูกันก่อนนะ ยัดไส้ปลาหมึก ทำต้มยำกัน จิ้มกระเทียม พริกไทยดำนะคะ คลุกเคล้ากับหมูนะคะ นำหมูใส่ในปลาหมึกนะคะ เรายัดไส้กัน น้ำร้อนเราก็ใส่หัวข่าลงไป ใส่หัวหอมหัวเทียมลงไป ใส่ตะไคร้ซอยลงไป ใบมะกรูดลงไป ใส่น้ำปลาลงไป ใส่รสดีลงไป ใส่แป้งหวานลงไป ใส่เกลือลงไป ใส่น้ำตาลลงไป ใส่น้ำมะนาวลงไป ก็กวนนะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไป น้ำเดือดเราก็ใส่ปลาหมึกลงไปนะคะ ใส่ปลาหมึกลงไปแล้วก็ใส่มะเขือสด เกลือสดลงไปนะคะ ใส่เกลือสดนะ แล้วก็ใส่พริกสดลงไปค่ะ เราก็ใส่ผักชีลงไปนะคะ ต้มยำปลาหมึกน้ำใสนะคะ เสร็จแล้วค่ะ